มึงก็จะปลูกมันสำบายปะ ปลูกมันแบบไม่วะเจ้นี่ <laughs> โอ้มึงเนี่ยครับ ไปเที่ยวละสามร่องเลยวะ
แต่พี่กายนี่แล้วเด้
อะไรก็แม่
แม่เฮ็ดตั้งแต่พี่กายนี่แล้ว
เฮ็ดปีกไก่เห็นอยู่ แต่ว่าผมจะได้เห็นจะจะมือนี่ละก็เลยแวะมา มึงครับผมมึงไปปลูกมัน ระยะประมาณ
แม่ไปเก็บเห็ดเพาะบ่
เจ็ดสิบแปดสิบบัว เป็นไงครับ อันแลนซ่าว่าเป็นอย่างนะครับเพิ่นปลูกทีแล้วก็มันสิบ่เห็นตามันนะครับเพิ่นเลยเห็นแลนซ่า
จะหนีได้ใส่แว่นตา
<laughs> แต่นี้ใส่แว่นตาอยู่ครับ มึงมีหอกกันห่มมีหอกพัดลมเด้ โอ้เฮ็ดดีคักหว่า เนี่ยรับจ็อบป่ะเนี่ย อ่ะรับจ็อบ <laughs> เฮ็ดงานขันเวลาครับเจอันเจอัน โอ้ไม่เฮ็ดดีคักแท้ เนี่ยครับผู้ใดสิเฮ็ดน้ำก็เอาไปเฮ็ดได้เด้อนี่เด้อ ซื้อมาแต่ไสอันนี้นี่
ซื้อมาแต่บ้านน้องกุ้งนี่ล่ะ
อ๋อบ้านน้องกรุงบ่ครับ
ก็กุ้ง ง่ายเด้อ
อ๋อเขาจะย้ายนี้แล้ว
มาแต่สามหมอล่ะนี่
อืม
ทั้งสามหมอเที่ยวกู
นี่ครับ แนวเสียบมัน ไปที่ละสามร่องนะครับผม นี่รถรถกับประมาณใส่ประมาณสโลหนึ่งหรือสโลสองนี่แหละนะ ไว้ ลงมาโลถัดปานนี่ <laughs> ว่าต้องขับดอกอมอนใช่ป่ะ <laughs> อ๋อนอนถ่าเลย <laughs> โอ้มีความพัดลมมึงเลยครับ
เพื่อเขาจะปล่อยรถไปเลยได้ของการลุกมาเสียบกัน
โอ้มันตรงมันได้อยู่ครับ โอ้ไปเทียละสามล่องแบบนี้ก็สบายแล้วครับนี่บ่ต้อง บ่ต้องลงจากรถนี่เอาห่อเขาไม่กินน้ำรถอันนี่ <laughs> โอ้เฮ็ดดีนะครับพวกนี้ เออนี่แหละครับของแปลก แปลกแต่ทำได้จริงนะครับผม ถ้าผู้ใดชำนาญแน่ก็ขับเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เพื่อความชัวร์ นะครับโอ้เฮ็ดดีจังบักสัง นะครับลำมันก็สดๆเลยนี่ฮะ น่าจะเอาไว้โดนครับเนี่ยแช่ไว้ในกระสอบมันงอกแล้ว โอ้ไปกลับสิบเที่ยงแล้วบ่ไอ้นี่ <laughs>
ได้เร็วอยู่เด้
หยอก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 ครับมันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยบ่ได้ซ่านะครับ เนี่ย อืม มันสิมี เครื่องปลูกมันอันนี้คือเครื่องเสียบมันนะครับเนี่ยเอาละมันตัวนี้แล้วก็เสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
จอดจอดจอด
ตาปีนเร็ว
นี่ครับถ้าเข้าไปซ่าข้อดีก็คือมันเห็นนะครับผม
ไป
ลงมาเสียบซอยกันแม่นั่น <laughs> โอ้ยดีครับหว่า อันนี้เป็นระบบครอบครัวนะครับนี่ บ่ต้องจ้างคนนะครับเฮ็ดแบบครอบครัวสบายเลยนี่ นี่พื้นที่ประมาณตรงนี้ประมาณจักจักไรอันนี่
สี่สิบ
สี่สิบไร่ครับเนี่ย ปลูกปลูกแต่มาเศร้านี่ โอ้ได้หลายเติบไปเด้ครับนี่ มันไปทีละสามร่องนะครับ
ก็จะได้น้ำมัน
เราไม่ต้องข้อดีก็คือเราไม่ต้องมา มาวางท่อนระยะนะครับก็คือเราเสียบไปเลย กะระยะเอาด้วยสายตานะครับ ไปกลับก็หกแถวนะครับ นี่ครับทำงานแค่สี่คน <laughs> ถ้าล่องตรงๆหน่อยคนขับไม่ต้องไม่ต้องไปขับเลยนะนี่ ลงมาเสียบช่วยกันเลย <laughs> นี่ครับโอ้นี่ครับระบบครอบครัว ผู้ใดจะเอาไป เฮ็ดน้ำก็ได้นะครับนี่ นี่ครับผู้เฮ็ดดีจังบักสั่ง
ตามหมดจ้ะ
โอ้แต่ละมันสดก็สิดีได้ไหมเนาะ โอ้ปีนี้แรงอีไซก็ได้บ่มีละมันสดเลยของผมปลูกแล้วว่านจะสิเกิดบ่เกิด
แล้วเราบอกเจ้า
เรียกอะไร ไอ้ไปเลาะมึงเมื่อกี้นี่
อ๋อ
ก็เลยเห็นของแปลกก็เลยกลับมาเนี่ยแหละ <laughs>
เออ
กาผมไปเลาะมึงมั่นว่าอันลูกน้องเอาตาลงว่านะ <laughs> เออเฮ็ดดีเฮ็ดดีครับ <laughs> รถกลับไปแบบซ่าๆเลย นี่ครับอันนี้ก็ ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซนนะครับ
บ่ได้แบกน้ำมันยาก
ว่าได้แบกละมันอย่างแล้วแม่เนาะนี่แหละครับระบบครอบครัวผมว่า เฮ็ดดีอีหลี
แบกน้ำมันก็บ่ว่าเจ้า มันจะโม่เลยสิเดียว
โอ้สี่สิบไร่ สี่คนก็สิบ่เครื่องเดือนพุ่นบอก <laughs> นี่ครับ ปลูกยามมื้อเช้านี่ ใกล้สิได้พอสิบไร่เลยครับนี่ นี่ครับไม่ใช่สั้นๆนะยาวแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็รู้สึกว่าปลูกระยะค่อนข้างถี่อยู่ เจ็ดสิบแปดสิบเซน ก็ระยะนี้ก็พอดีนะครับเพราะว่าร่องมันใหญ่ ผมไม่รับแล้ววะ รับแล้ว โอ้ยให้แม่ขึ้นไปครับให้ก็ได้ดอกให้เป็นเสีย นั่นแม่เนาะ
เออ
<laughs> เออมีพัดลมพร้อมมีคันห่มพร้อมโอ้บ่ฮ้อนเลยครับเนี่ย เฮ็ดดีเฮ็ดดี อ่ะในปลูกแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยว
นี่ครับโอ้ได้ระยะแนวด้วยสวยดีสวยมากเลยครับนี่ นู่นครับรถยกล่องก็อีกคันนะครับมีรถเขามีรถสองคันนู่น นี่ครับ ระยะแถวสุดยอดเลยครับ ได้กาเลยมาตรฐานเลยนี่ รับรองว่าไม่มีเอาตาลงแน่นอน
ตามโทษตามโทษ แบบไม่ต้องนอนบอกเดี๋ยว
อ๋ออันนี้หางมันยกได้ครับ อันนี้โดนหิน มันเป็นหินตัวนี้ โอ้ก็เฮ็ดดีครับ <laughs> เฮ็ดดีเฮ็ดดี พัดลมไฟฟ้าป่ะนั่น อ๋อใส่แบตเตอรี่ โอ้เฮ็ดดีครับ <laughs> เป็นไดครับ เฮ็ดงานซุมื้อเขาอย่าไปเอาสมัยเก่าสมัยใหม่นี่ครับสบายนี่เห็นบ่ดิ ทุนแรงได้เยอะครับ
สมัยใหม่แล้วเนาะ
เออสมัยใหม่แล้วเขาเขาอย่าไปยึดติ
แมนยึดนี้ก็ยึดแต่เก่าแล้ว
เออยึดติก็ยึดแต่บังเก่าแล้ว <laughs> นี่นะครับโอ้เฮ็ดแบบนี้มันก็เฮ็ดได้เบิดมือครับ พอเขาไม่กินน้ำเลยแบบนี้
ต้องลง
<laughs> บ่ต้องลงจากรถด้วยนะแม่เนาะ แดดก็บ่แดด คนขับไม่ได้สิหลับ <laughs>
เอวดู อันมันสูงกับเจ้าก็ได้ยืดใจเนาะ
อืม
ปวดเอวเลย
เฮ็ดดีเฮ็ดดีครับ นะครับแป๊บเดียวจะสุดหัวงานเลยได้หน่อย นี่ครับหัวงานอยู่ตรงนี้ นี่ยาวอยู่นะ ก็ปลูกตั้งแต่เช้าน่าจะได้ เกือบเกือบ จะหกเจ็ดไร่แล้วละมั้งเนี่ย ก็ทำแค่สี่คนนะครับ เนี่ยรถก็โอ้โหแทบไม่ค่อยได้ แทบไม่ค่อยได้เดินเลยเหรอรถอะแทบไม่เดินเลยอะสโลหนึ่ง นะครับไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพาไปรออยู่หัวงาน โอ้ก็อยากให้เฮ็ดดีนะครับนี่ก็คือผมมาถ่ายให้ชมนะครับเพื่อผู้ใดอยากเอาไปประยุกต์ดัดแปลงใส่แบบเพิ่นนะครับผม แต่ว่าอันดับแรกก่อนถ้าเขาเอารถเข่าเขาก็ต้องมึงรถเท่านำนะครับว่ารถเท่าระยะล้อมันกว้างเท่าใด แต่ละรุ่นมันกว้างบ่ซ้ำกันนะครับเขาก็ต้องเฮ็ดร่องให้เหมาะกับ ล้อรถเท่าเนาะ นี่ครับรถเขาเจ้าก็สิเข้าได้พอดี ร่องก็สิซ้ำตัวผมเฮ็ดแต่ ของผมยังบ่ทันสมัยคือเพิ่นอยู่ นี่อันนี้เฮ็ดดีคักอีหลีครับโอ้แนะนำเลยครับ เอาไปทำตามได้นะครับหรือ หาซื้อได้ตามร้านขายผานนะครับผม หรือไม่ก็เอาไป แปลงทำเองก็ได้ครับทำไม่ยากครับดูแล้วดูทรง นะครับเขาปลูกมาได้เยอะแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวพาไปดูข้างนี้ นี่ครับ ทุกวันนี้ทำอะไรง่ายไปหมดนะครับผม เราต้องยอมรับ เพราะว่ายุคนี้มันยุค ห้าจี แล้วเนาะ อันไหนที่มันทุ่นแรงได้ทันสมัยแล้วก็ ทำงานได้ไวกว่าคนเนาะ ก็ แนะนำเลยครับผมทำได้นะครับ อันไหนที่มันสบาย ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครก็จัดได้นะครับผม เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชม รถปลูกมันนะครับ แบบคนเสียบนะครับ สามร่องไปทีละสามร่อง แบบครอบครัวนะครับทำได้แบบครอบครัวไม่ต้องจ้างใครเลยนะครับนี่ นะครับ มาสองคนก็ปลูกได้นะครับ เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะไปถ่ายคันไหนไปถ่ายอยู่ไหน ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ